สวัสดีค่ะ แอดหวานค่ะ episode นี้แอดหวานมาต่อตอนสุดท้ายนะคะ ของซีรีส์รักใสๆเรื่องรักกันเมื่อวันฟ้าใสค่ะ ก็ตอนที่ สี่สิบห้า ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างฟางเสี่ยวหยูนะคะ ฟางเสี่ยวหยูคือพระรองนะคะ แล้วก็ฟางเว่ยกัวก็คือพ่อของเขาค่ะ ได้คืนดีกันแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เกลียดไม่เกลียดจวงอยู่หลง จวงอยู่หลงคือแม่เลี้ยงนะคะ ก็ต่อไปนี้คือครอบครัวตระกูลฟางคือมีความสุขมาก ส่วนอาการป่วยของน้องฟางเสียนนะคะ ก็หายดีเช่นกันค่ะ ดีวันดีคืน แล้วก็ทุกอย่างในตอนนี้ดูเหมือนจะดีขึ้นไปหมดเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ฟางเสี่ยวหยูพระรองของเรานะคะ ก็ยังคงไม่สามารถจะปล่อยวางเรื่องของโม่เฟยได้ค่ะ โม่เฟยก็ยังคงอยู่ในใจของเขา ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบด้วยความแบบกุ้มใจเหงาๆนะคะ ก็เลยเลือกที่จะโทรไปหาฉุยหลิงค่ะ ก็เพื่อให้มาดื่มไวน์ด้วยกันนะคะ แก้เบื่อสักแก้วหนึ่ง เพราะว่าเขาโตมาด้วยกันนะคะ นี่เมื่อฉุยหลิงมาถึงเนี่ย ทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องของชีวิตค่ะ นี่ฉุยหลิงนะคะ ก็ ก็คือเล่าเรื่องของเธอค่ะ ก็คือ คือความรู้สึกของทั้งสองคนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะคะ ในแง่ของความรู้สึก แต่ว่า เพราะว่าต่างคนก็ต่างรักคนที่เขาไม่รักตัวเองนะคะ แต่ตอนเนี้ย แต่เดิมเนี่ยมันคงเป็นเรื่องยากแล้วค่ะ ที่จะเห็นตัวเองชัดเจนในเกมนี้นะคะ ถ้าจะเดินต่อไป ก็ตอนนี้ฉุยหลิงค่ะ เธอก็ออกจากเกมแล้วนะคะ เธอบอกเธอ เธอยอมค่ะ เธอออกจากเกม เอ่อ ฉุยหลิงบอกว่าเธอตระหนักดีว่าสิ่งที่เธอรักอ่ะเป็นเพียงความรู้สึกรัก และการคงอยู่เป็นเพียงแค่การตกแต่งโดยที่ไม่เต็มใจ ส่วนฟางเสี่ยวหยูพระรองค่ะ เขาเลือกนะคะ เลือกที่จะไม่พูดถึงเรื่องความรู้สึกของเขาให้ฉุยหลิงรู้ค่ะ จากนั้นค่ะ ฉุยหลิงเนี่ยก็เลย ก็เลยกลับบ้านไปก่อนนะคะ หลังจากที่ไวน์หมดไปแก้วหนึ่งแล้วเนี่ย นี่เสี่ยวหยูพระรองของเราค่ะ ก็ยังคงนั่งในคลับต่อนะคะ แล้วเพลงก็ค่อยๆขึ้นมานะคะ เพราะว่าเรื่องราวความหลังในอดีต ระหว่างเขากับโม่เฟยอ่ะก็ขึ้นมาในความทรงจำค่ะนี่ฟางเสี่ยวหยูนะคะ ก็นึกถึงคำพูดของเอ่อฉูหลิงเมื่อกี้นะคะ แล้วเขาก็คิดว่าเนี่ยบางทีอ่ะเวลาจะช่วยบอกเขาได้ว่าทางเส้นทางของเขาอ่ะคือทางไหนนะคะ โอ้เป็นพระรอง <laughs> ต้องให้กำลังใจค่ะพระรองนะคะ จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่ร้านของโม่เฟยค่ะ ที่ตอนนี้นะคะ โม่เฟยก็เปิดร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ ในเวลานี้นะคะ เป็นเวลากลางคืนค่ะ แล้วโม่เฟยก็จะปิดร้านแล้วค่ะ พอปิดร้านนะคะ สามีค่ะ พระเอกของเราก็คือเดินออกมาจากร้านนะคะ คือกลับบ้านพร้อมกับถังหมิงฉวนนั่นเอง แล้วก็โมเฟยกลับไปด้วยกันนะคะเซินเจียฉีค่ะ เพื่อนที่เคยทรยศม่อเฟยนะคะ ก็มาแอบมองม่อเฟยค่ะ มองม่อเฟยกับถังหมิงฉวนเดินออกไปด้วยกันนะคะ โดยที่ไม่ได้เรียกไว้ จากนั้นค่ะ พอเธอออกมาจากจากมุม มุมตึกอะนะคะ ก็มาเจอไปเสี่ยวม่านค่ะ ไปเสี่ยวม่านก็มาปรากฏตัวที่หน้าร้านของม่อเฟยเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ไม่ได้นัดหมายนะคะ เพื่อนสองคนของม่อเฟยที่เคยอิจฉาม่อเฟยสุดๆเนี่ย มาอยู่ที่หน้าร้านของม่อเฟยพร้อมกันค่ะ ก็ดังนั้นนะคะ ทั้งคู่เนี่ยจึงไปหาที่นั่งดื่มกาแฟคุยกันนะคะ แล้วทั้งคู่อ่ะก็คือคุย คือพวกเขาเคยมองว่าม่อเฟยอ่ะเป็นศัตรูของพวกเขา แล้วตอนนี้พวกเขาก็มาที่ร้านของม่อเฟยพร้อมๆกัน คือต่างคนต่างละอายใจแล้วก็สำนึกได้อ่ะนะคะ นิสนเจียฉีค่ะ เธอเสียใจนะคะ กับสิ่งที่เธอทำลงไป บางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้มีหัวใจที่มุ่งมั่นในการออกแบบดีไซน์เสื้อผ้า ส่วนเจียฉีนะคะ ก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเธอยึด ยึดแนวทางในการที่มุ่งมั่นในการเป็นดีไซเนอร์โดยที่ไม่ไปอิจฉาใครนะคะ เธอบอกว่าวันนี้บางทีวันนี้อาจเป็นวันที่เธอนะคะ ต่างหากที่ต้องเป็นคนที่แบบมาสร้างแบรนด์ร่วมกับม่อเฟยนะคะ มาเปิดร้านนี้ นี้สิ่งที่ฉันนะคะสนเจียฉีทำเนี่ยก็คือแพร่กระจายไปในวงการนี้แล้ว ดังนั้นเนี่ยฉันจึงตัดสินใจเดินทางออกจากเซี่ยงไฮ้ ส่วนไปเสี่ยวม่านค่ะ เธอก็พูดขึ้นว่าเธออะละทิ้งทุกอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในอดีต คือไม่คิดอะไรแล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ เปลี่ยนสายงานไปทำงานในอุตสาหกรรมอื่นเลยค่ะ นี่ไปเสี่ยวม่านเธอก็ตัดสินใจนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ก็คือเราสองคนนะคะ ที่คล้ายกันและคนเราก็เท่าเทียมกันค่ะ ก็คือเธอก็ไม่น้อยเนื้อต่ำใจอีกต่อไปแล้วนะคะ สำหรับไปเสี่ยวม่าน เธอก็คิดว่าเราทุกคนเนี่ยควรจะคืนดีกัน จากนั้นค่ะ ทั้งไปเสี่ยวม่านแล้วก็เซินเจียฉีนะคะ ต่างก็เข้าใจชีวิตแล้วค่ะ แล้วเขาสองคนนะคะ ก็กอดล่ำลากันเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะ จากนั้นค่ะ ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นวันเดินแฟชั่นโชว์ของผลงานดีไซน์ของโมเฟยค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตของโมเฟยเลยนะคะ เมื่อการเดินแฟชั่นโชว์เสร็จสิ้นลงแล้วเนี่ย โมเฟยค่ะ ออกมาปรากฏตัวในฐานะดีไซเนอร์ค่ะ ทุกคนก็ตบมือให้นะคะ พร้อมช่อดอกไม้ นี่โมเฟยค่ะ มายืนอยู่บนเวทีแล้ว เธอกล่าวขอบคุณครอบครัวนะคะ แล้วก็ทุกคนที่สนับสนุนเธอ และที่สำคัญที่สุดคือถังหมิงฉวนค่ะ ที่อยู่กับเธอ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เธอนะคะ ด้วย ด้วยคำขอบคุณอันเนี้ยก็ทำให้พระเอกของเราค่ะ ถังหมิงฉวนขึ้นมาบนเวทีทันทีเลยค่ะ แล้วก็ดึงโม่เฟยเข้ามาจูบนะคะ จุ๊บจุ๊บค่ะ จูบที่ปากนะคะ ซึ่งอย่างที่แอดบอกค่ะ เฮียเนี่ยพระเอกของเรานะคะถังหมิงฉวนเนี่ยชอบโชว์ค่ะชอบแบบเออชอบโชว์ชอบเล่นใหญ่กับแฟนนะคะจากนั้นค่ะพอจูบเสร็จนะคะ พระเอกค่ะถังหมิงฉวนก็เดินกลับไปนั่งนอกรันเวย์ทันทีเลยนะคะก็ทิ้งให้โมเฟยค่ะทั้งดีใจทั้งประหลาดใจแล้วก็ทั้งอายมากค่ะ ต่อมานะคะเมื่อถังหมิงฉวนแล้วก็โมเฟยอยู่ด้วยกันตามลำพังเนี่ยก็คุยกันค่ะเรื่องที่ว่าเออเราต้องจัดงานฉลองฉลองสมรสหน่อยนะเพราะว่าไปจดทะเบียนมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้จัดงานอะไรเลยนะคะก็ก่อนที่จะจัดงานเลี้ยงเนี่ยก็ทั้งสองคนก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวต้องเข้าไปพบกับคุณแม่ก่อนแม่ของพระเอกนะคะอย่างเป็นทางการก็ถึงแม้ว่าพวกเขาอ่ะจะจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็ตามยังไงอ่ะก็ต้องแสดงความเคารพต่อมารดา ดังนั้นในเวลาต่อมาค่ะถังฉีเหลินนะคะพ่อของถังหมิงฉวนก็โทรจองโรงแรมเลยค่ะโทรจองโต๊ะโรงแรมเลยนะคะเป็นอาหารเย็นค่ะแล้วก็บอกแก่ภรรยาของเขาว่าเนี่ย วันเนี้ยเดี๋ยวมีแขกพิเศษนะก็คือภรรยาก็รู้ทันแหละค่ะภรรยาก็รู้ทันนะคะว่าจะพามาเจอลูกสะใภ้นะคะแล้วก็อันที่จริงเนี่ยเอ่อลูทานลูทานก็คือภรรยาเนี่ยก็ไม่เข้าใจหรอกว่าอาหารมื้อเนี้ยถังฉีเหลินนะคะกำหนดให้เธอมาพบกับโม่เฟยแต่ที่เธอมาร่วมโต๊ะในครั้งเนี้ยก็เพราะเธอเต็มใจที่จะมานะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเธอต้องยอมรับโม่เฟยในใจของเธอบ้างแล้วค่ะก็ต่อมานะคะเมื่อถังหมิงฉวนแล้วก็โม่เฟยมาถึงแล้วเนี่ยโม่เฟยยิ้มทักทายให้กับพ่อค่ะแล้วก็แม่ของถังหมิงฉวนนะคะนี้แม่ของถังหมิงฉวนก็ไม่ได้พูดอะไรที่ทำให้โม่เฟยอับอายนะคะ ก็ <laughs> พอคุณแม่เห็นนะคะเห็นว่าโม่เฟยอ่อนน้อมแล้วก็ไม่มีท่าทีที่จะเยาะเย้ยว่าแบบฉันได้ลูกชายของเธอไปครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดังนั้นบรรยากาศมันก็เลยดีนะคะในในโต๊ะอาหารแล้วก็ความทุกข์ทรมานของของแม่ของพระเอกเนี่ยก็หายไปค่ะก็ครอบครัวนะคะก็รับประทานอาหารมื้อนี้อย่างมีความสุขสามัคคีกันมากเลยค่ะแล้วพวกเขาก็คุยกันเรื่องการจัดงานเลี้ยงแต่งงานนะคะ จากนั้นค่ะหลังจากการรับประทานอาหารกับครอบครัวสามีผ่านไปด้วยดีนะคะโมเฟยก็จึงตั้งใจพาพระเอกค่ะพาถังหมิงชวนไปที่ร้านของเธอนะคะเพื่อให้ดูชุด ชุดสองชุดที่โชว์อยู่บนหุ่นโชว์ค่ะโอ้โหสีสุดๆนะคะสีแดงชมพูเลยค่ะโมเฟยอธิบายถึงผลงานสองชุดนี้นะคะว่าเนี่ยมันเป็นชุดแต่งงานของเราสองคนแต่เธอก็บอกว่ามันมีความพิเศษก็คือว่า ทั้งผ้าแล้วก็งานปักเนี่ยเป็นการปักแบบซูโจนะคะแล้วก็งานเย็บปักถักร้อยของซูโจ แล้วก็ เรื่องราวต่างๆค่ะ ทุกอย่างก็เริ่มขึ้นมานะคะ พอพูดถึงเรื่องของซูโจก็ เริ่ม มิวสิกวิดีโอค่ะ กับเพลงก็ขึ้นมาตั้งแต่ที่สองคนนี้รู้จักกันนะคะ แล้วก่อนที่แล้วก็ตอนที่ถังหมิงฉวนต้องการจะได้งานปักของซูโจมาร่วมในไอหมิงหมิงหยวนกรุ๊ปด้วยนะคะ ก็คือมีทุกอย่างค่ะ และจากนั้นภาพก็ตัดสลับไปที่มิวสิกวิดีโอที่ทั้งสองคนเคยทะเลาะกันนะคะ ตอนที่แบบเริ่มจีบกันแล้วก็เริ่มรักกันแล้วอะค่ะ ก็คือมันผ่าน มันเป็นความสุขแล้วก็ความแบบไว้วางใจกันนะคะ ที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้แล้วค่ะ สองชุดนี้ก็คือชุดฉลองงานแต่งงานของเราสองคน นี้ชุดสีแดงชมพูเข้มนะคะ ลายปักดอกไม้สวยงามบนเสื้อสูทของเจ้าบ่าวค่ะ ก็คือหูดอกใหญ่อลังการมากเลยนะคะ ส่วนชุดเจ้าสาวของเราค่ะ เรียบสุดๆเลยนะคะ ไม่มีลวดลายอะไรเลยค่ะทั้งคู่ค่ะก็กอดกันอย่างมีความสุขเลยนะคะ แล้วก็มาอีกแล้วค่ะ เพลงขึ้นค่ะ แล้วก็ภาพเรื่องราวของทั้งสองคนก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นี่ถังหมิงฉวนค่ะ พระเอกก็บอกกับโม่เฟยนะคะว่าเนี่ยเขารู้สึกว่าชีวิตเขาอะเคยเหงา แล้วก็ความเหงาเนี่ยผสมกับความกดดันของการเป็นประธานหมิงหยวนกรุ๊ป เขาก็ไม่เคยที่จะนอนหลับฝันดีเลยแต่หลังจากได้พบโม่เฟยแล้ว เขารู้สึกว่าเขาได้พบกับคนใกล้ชิดที่อบอุ่น โม่เฟยเป็นเหมือนยานอนหลับของเขา ทำให้เขาสามารถนอนหลับได้อย่างสงบทุกวัน โอ้โห <laughs> สลบค่ะ คนดูก็หวานค่ะ สลบไปแล้ว ยังสลบไม่ได้อีกฉากหนึ่ง และแล้วค่ะ งานเลี้ยงนะคะ แต่งงานของทั้งหมิงฉวนแล้วก็โม่เฟยค่ะ ก็มาถึงแล้วค่ะวันนี้นะคะ กลีบดอกไม้ค่ะ โอ้โห ลอยเต็มแบบ ลอยเต็มในอากาศเลยนะคะ งานแบบโรแมนติกมากค่ะ โม่เฟยแล้วก็ทั้งหมิงฉวนนะคะ ในชุดสีแดงชมพูค่ะ แป๊ดเลยนะคะ แล้วก็ชุดของ เจ้า เจ้าบ่าวนะคะ ก็มีปักดอกไม้ค่ะ ถ้าไม่ใช่เฮียจางฮั่นเล่นนะ ก็ไม่มีใครใส่แล้วค่ะ ชุดเจ้าบ่าวอันเนี้ย แอดเชื่อ <laughs> ดอกไม้แบบ โอ้โห เยอะมาก จากนั้นนะคะ เขาก็พระเอกกับนางเอกก็ค่อยๆเดินออกมาอย่างช้าๆค่ะ ท่ามกลางความยินดี แล้วก็คำอวยพรของเพื่อนและครอบครัวนะคะ ทั้งหมิงฉวนเล่าให้ทุกคนฟังถึงเรื่องเมื่อตอนที่เขาเป็นเด็กค่ะ ก็ในบ่ายวันหนึ่งนะคะ ก็มีเด็กสองคนค่ะ เด็กหญิงหนึ่ง เด็กชายหนึ่งนะคะ ก็มีเวลาที่มีความสุขด้วยกันคือเล่นอยู่ในบริเวณโบสถ์อย่างสนุกสนานค่ะ และคนที่ถังหมิงฉวนพบในตอนเป็นเด็กนะคะ ก็คือเด็กหญิงโม่เฟยนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่สวรรค์จัดมา ก็หลังจากที่ผ่านไป ยี่สิบ ปี ถังหมิงฉวนและโม่เฟยก็ออกจากความฝันนะคะ มาสู่ความจริงค่ะ ทั้งคู่ก็อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ไปสู่อนาคตที่มีความสุขค่ะ โอ้โห จบบริบูรณ์ค่ะ เรื่องนี้มี สี่สิบห้า ตอนนะคะ โอ้ จบดี รอดทุกคนนะคะ แล้วก็แอดนะลุ้นมากเลยช่วงของน้องฟังเอ่อฟังเฉียนนะคะ ที่น้องเขาเป็นแบบมะเร็งอะค่ะ ที่ต้องผ่าตัดเนาะโอ้น้องเขารอดค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับมีใครติดตามเรื่องนี้อยู่ไหมคะ ก็ดูกันให้จบนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ